เลยนะครับว่าหนุ่มคนนี้นะฮะเมื่อกี้มีหนึ่งคำถามที่แบบทีมงานอุตส่าห์คิดมาเวลามีน้อยแต่อยากรู้มากเลย
ค่ะ
คำถามนี้เชื่อว่าแฟนๆอยากรู้เหมือนกันนะฮะคุณคิดว่า คนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ย ส่วนไหนของเขาที่เซ็กซี่ที่สุดครับ
옆에 있는 멤버 신체 부위 중에서 가장 섹시하다 생각하는 부분은 어딘가요?
ทีละคนเลยพี่
아, 제 옆에 있는 혁진 군의 섹시한 부분. 어,
อยากรู้ฮยอกจินมีอะไรเซ็กซี่บ้าง
엉덩이?
상현บอกว่า혁진 섹시ตรงก้นค่ะ
ต้นก็ แล้วทำไมซังยอนถึงรู้ล่ะครับ
상현 씨는 혁진 씨 엉덩이가 섹시한지 어떻게 아셨나요?
아니,
I know. How did you know?
아니, 항상 청바지 같은 걸 입으면 이 라인이 너무 잘 보여가지고 이렇게 떨어지는 거 있잖아요.
상현บอกว่าเวลาฮยอกจินใส่กางเกงยีนเนี่ย เส้นลายจะสวยมากเลยนะคะ
โอ้ ชอบ ดูที่กางเกงอย่างเดียวไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะฮะ คราวนี้ตายอกจินพูดถึงโลเจบ้างครับ
제가 생각하는 로제 형의 섹시 부위는 이 땀! 봐봐.
혁진บอกว่าโลเจเซ็กซี่ตอนที่โลเจเหงื่อออกค่ะเหงื่อแตก
แบบนี้ตอนนี้เซ็กซี่ทุกคนเลยนะฮะโอ้เหงื่อออกกันทุกคนเลยเซ็กซี่ที่เหงื่อออกนะครับ
ค่ะ
โลเจบ้างครับเพื่อนคุณฮะจองซังเซ็กซี่ตรงไหนครับ
โลเจ씨 해주세요.
저희 정상군은 아주 그냥 이 사랑스럽게 생긴 입술이 아주 그냥
โลเจบอกว่าริมฝีปากของจองซัง
ตายแล้วโอ้ยฝีปากเขาน่ารักบอบบางนะฮะเซ็กซี่มากๆถามจองซังที่เห็นด้วยไหมว่าตัวเองมีริมฝีปากที่เซ็กซี่
정상 씨 는 본인 입술이 섹시한지 알고 계시나요?
제가 입술을 자세히 보면 하트.
จองซังบอกว่ารู้ตัวนะคะรู้ตัว
ไม่ถ่อมตัวเลยรู้ตัวว่าเซ็กซี่
เพราะ ว่าริมฝีปากของจองซังเนี่ยเป็นรูปหัวใจ
โอ้ อยากลงมานิดนึงนะเอาละทีนี้จองซังพูดถึงจินโอบ้างว่าเซ็กซี่ตรงไหน
그러면
진호군은 딱 보시면 아시다시피 이 기럭지와 되게 이 안에 숨겨진 몸들이 좋아요. 머리부터 발끝까지.
จองซังบอกว่าจินโอเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะเป็นคนที่สูงแล้วก็หุ่นดีแต่ว่าถ้าถอดเสื้อแล้วข้างในอ่ะหุ่นดีกว่านี้อีกนะ
ครับ อย่ามายั่วให้อยากแล้วจากไป ผมบอกแล้วว่าเขาชอบถอดเสื้อเดินนี่ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะฮะ จินโอนะครับคราวนี้ต้องข้ามมาทางฝั่งนี้นะฮะซังฮยอนเซ็กซี่ตรงไหนครับ
그럼 진호 씨 는 상현 씨 는 어디가 섹시하다고 생각하시나요?
우리 상현이 형은 일단 딱 보기에도 어깨가 남자답게 딱 벌어 있지 않습니까? 그게 제일 멋있습니다.
จินโอบอกว่าซังฮยอนเนี่ยจะเห็นได้ทุกท่านเห็นได้เลยนะคะเป็นคนที่ไหล่กว้างเท่นะคะดูได้ดูดีๆได้เลย
จะได้เห็นชัดๆว่าไหล่กว้างจริงเอาละฮะนี่คือความเซ็กซี่ในสายตาของเพื่อนๆที่มองเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับถามถึง